ดีไซน์เจ้า Accord คันนี้นะครับ ถ้าเราจะสังเกตจากตัวเจ้า จี แปด หรือ จี เก้า เนี่ย Minor Change เลยเกือบจะทั้งหมดทั้งภายในและภายนอก แล้วก็เจ้าตัว Accord หนึ่งจุดห้า Turbo คันนี้ให้ขุมพลังถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุเลย ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ นี่คือบิวการันตีให้ครบหมดครับ สวัสดีครับ พบกับบิว TK GOOD CAR อีกแล้วนะครับ วันนี้บิวมีรถประจำสัปดาห์เข้าใหม่มานำเสมอนะครับ นั่นก็คือเจ้า Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ซึ่งเป็นรถปี สองพันยี่สิบ หรือเราเรียกกันว่าตัว Gen สิบ นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเจ้าตัว Accord ปี สองพันยี่สิบ คันนี้มีความโดดเด่นกว่ารุ่นเก่าๆยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเชิญพี่เข้ามาชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าด้านหน้าของเจ้า Accord คันนี้กันนะครับ เราเริ่มจากกระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะดีไซน์มาเป็นแบบโครเมียมเงานะครับ แล้วก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำโทนดุ พร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ที่แบบเรียงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าดูกันด้านใกล้ แต่ข้อเสียนิดเดียวนั่นเอง เราเจ้าตัวนี้ไม่ได้ทำตัวไฟตัดหมอกมาให้แค่นั้นเอง แต่โดยรวมถือว่าด้านหน้านั้นสวยงามมากครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ล้อให้มาเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับพร้อมกับตัวด้านลิ้นข้างก็ใส่มาเป็นตัวโครเมียม อย่างเห็นได้ชัดและสวยงามมากครับผม ดีไซน์เจ้า Accord คันนี้นะครับ ถ้าเราจะสังเกตจากตัวเจ้า จี แปด หรือ จี เก้า เนี่ย โฉมเขาค่อนข้างจะ minor change เลยเกือบจะทั้งหมดทั้งภายในและภายนอก ถ้าเราสังเกตจากตัวด้านก้นนะครับ จำมุมมองจากท่านผู้ชมถ้ามุมมองจากดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะมีความ slope หรือที่เราเรียกกันว่า aerodynamic จะให้ความกดอากาศหรือกดทับเพื่อไม่ให้รถมีความการสั่นหรือดิ้นออกนั่นเองนะครับ ไฟท้ายก็ minor change แล้วมาเหมือนกัน เจ้าตัว จี สิบ นี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เป็นแนวละคล้ายๆเหมือนกับตัวมุมแมลง เป็นหลอดขีดไฟแบบนี้สวยงามครับ ถือว่าดีไซน์ได้สวยมากๆครับ มีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วครับ กล้องหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ตัวภายในก็สามารถจุได้เยอะอยู่พอสมควรครับ ตัวนี้ของเรามีที่แถมมาจากป้ายแดงอุปกรณ์อยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่แม่แรง รวมไปถึงกล่องโฟมยังไม่เคยแตกหักเลยนะครับ ใครที่กำลังดูรถมือสองอยู่เนี่ยบิวยังแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุว่าเราจะต้องดูยังไงบ้างหนึ่งเลยฝาท้ายนะครับ จะต้องมีเป็นเส้นการออกหรือการเชื่อมที่เป็นเส้นแนวเดียวกัน หรือเราใช้นิ้วหรือปลายเล็บจิกก็ได้นะครับ ถ้ามีความรู้สึกว่าเหมือนยางลบ นั่นหมายความว่าฝาท้ายนี้เดิมมากๆครับ รวมไปถึงกับด้านซ้ายและด้านขวาจะไม่มีรอยเชื่อมหรือรอยออกใหม่นั่นเองครับ นั่นคือคงรถสภาพเดิมๆจากป้ายแดงครับ มาดูด้าน ประตู หรือว่าเราเรียกกันว่าด้านข้างนั่นเองฮะวิธีการดูรถง่ายๆก็คือ เหมือนรถทุกรุ่นที่ยี่ห้อนะครับบิวพยายามบอกเสมอว่าให้เราดึงตัวกระดูกงูมานะฮะก็เราก็จะเห็นตัวเม็ดอาร์คนะครับหรือเราเรียกว่าดอทจะอยู่ครบทุกจุดนะครับ นั่นแปลว่ารถคันนี้ไม่มีการถูกชนดังด้านขวามาเลยนะครับ ดูเหมือนกันทุกบานนะครับเวลาที่บิวแนะนำหรือท่านลูกค้าใดๆที่กำลังดูรถมือสองอยู่อันนี้คือวิธีการดูรถแบบเบื้องต้นครับเดี๋ยวเรามาชมด้านฝากระโปรงด้านหน้ากันครับ มาดูกันว่าเจ้า Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ตัวนี้ให้ขุมพลังขนาดไหนกัน อ่านี่คือด้านฝากระโปรงนะครับพอเราเปิดฝากระโปรงมาเราก็จะเจอเป็นโช้คอัพแล้วนะครับจะไม่มีตัวค้ำฝากระโปรงแล้วแล้วก็เจ้าตัว Accord หนึ่งจุดห้า Turbo นี้ให้ขุมพลังถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ให้อัตราการตอบสนองอยู่ที่ ห้าพัน รอบนะครับแล้วก็ ในใต้ฝากระโปรงก็เหมือนกันด้านหน้าไม่มีอุบัติเหตุแม้กระทั่งถ้าท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ให้ดูจากตาม คิว ซี นะครับหรือเมจิกตามหัวน็อตนั่นหมายความว่ารถยังคงสภาพไม่มีไข ที่รับชมคลิปของบิวอยู่หรือทาง TK Good Car อยู่นะครับบิวมีเรื่องของโปรโมชั่นมานำเสนอนะครับ ขณะลูกค้าที่กำลังมองหารถราคาที่ถูกหรือประหยัด save กระเป๋าณช่วงโควิดนี้ปกติเจ้าตัว Accord หนึ่งจุดห้า Turbo หรือตัว อี แอล ตัวนี้นะครับราคาสงวนป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับบิวถือว่าแพงมากๆครับแต่บิวขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับก็อยากจะบอกว่าถ้าใครพยายามประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วใช้เงินออกรถน้อยหรือว่าฟรีดาวน์อันนี้เชิญทางมารับชมที่ทาง TK Good Car ได้เลยครับแล้วก็ฝากติดตามนิดนึงครับในเรื่องของทางเพจทาง TK Good Car นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกด Subscribe Facebook หรือ YouTube ตามวันทูคาทุกอย่างตลาดรถทุกอย่างเรามีการลงโฆษณาทุกช่องทางก็ฝากลูกค้าท่านใดอ่ะที่รับชมอยู่นี้ฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ